อัปเดตห้องว่างเข้าใหม่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่ ห้องขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบสี่ ตารางเมตร แยกออกเป็น สอง ห้องนอน พื้นที่นั่งเล่นกว้างๆค่ะ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวมาชมห้องกันเลยนะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้าง สวยครบค่ะ ใครที่สนใจเช่าหารแชร์กันกับเพื่อนได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคา แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ก็มีในส่วนของตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นให้ใช้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เดินถัดจากพื้นที่นั่งเล่นมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอนขนาด ห้า ฟุต ห้องบรรยากาศดีกว้าง และเย็นร่มรื่นสบายๆมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้ใครที่ชอบห้องกว้างห้องใหญ่ ห้องมุม ห้องเย็น ห้องวิว สบายๆ ต้นไม้มองไปนี่เห็นรอบๆเลยนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ แนะนำห้องนี้เลยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ภายในห้องมีแอร์ครบทุกตัวนะคะ มีห้องทั้งหมดเนี่ย สามห้องก็คือแบ่งออกเป็นห้องนอน สอง ห้อง แล้วก็พื้นที่นั่งเล่นมีแอร์ครบทุกห้อง ถัดมานะคะ อีกห้องนึงจะเป็นในส่วนของตัวบานสไลด์ มีฐานเตียงและฟูกนอนขนาด สามฟุตครึ่งให้ค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย ตู้เสื้อผ้ามีครบทั้งสองห้องนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด รวมทั้งหมดในห้องนี้ก็คือ สอง ตู้นะ แล้วก็มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ห้องนี้มีในส่วนของพื้นที่เป็นระเบียงนะคะ เอาไว้ตากผ้านะ บรรยากาศดีค่ะ ห้องนี้ติดด้านหลังโรงพยาบาล ซี จี เอส นะคะ ผ้าม่านก็ติดให้เรียบร้อยนะคะ ติดในส่วนตัวกันนกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจเช่าห้องในย่านบางเขนสะพานใหม่ อยากจะได้ห้องกว้างๆใหญ่แบบนี้หารแชร์กันเพื่อนคุ้มที่สุดเลยนะคะ นอกจากนี้นะภายในคอนโดยังมีส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสที่อยู่ชั้นสองค่ะ ล็อบบี้อยู่ชั้นสอง คอนโดนี้เดินใกล้ bts สถานีสายหยุดที่สุดส่วนต่อขยะหมอชิตสะพานใหม่คูคตประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ใกล้โรงพยาบาล ซี จี เอส และใกล้ห้างบิ๊กซี ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ